นี่ค่ะพอบดไปเรียบร้อยแล้ว ลักษณะของถั่วเขียวนะคะ ก็จะเป็นผงๆแบบนี้ค่ะสำหรับมะขามเปียกเนี่ยเราก็จะใช้เฉพาะเนื้อของเขาแบบนี้ค่ะ
หลุดออกมาแบบว่าไม่ต้องกดเลยนะทุกคน
สวัสดีค่ะมนจากช่องสรรหามาทำใครมีปัญหาแบบนี้ เวลาเอามือลูบไปที่หน้าแล้วสะดุดลูบไปแล้วผิวหน้าไม่เรียบเนียนนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นนะคะก็คือสิวอุดตันนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้ใส่แมสกันเยอะมากๆนะคะทำให้มีสิวอุดตันเยอะมาก สิวอุดตันเนี่ยเกิดจากความมันส่วนเกินบนใบหน้าไปจับกับสิ่งสกปรกอย่างพวกฝุ่นละออง คราบความมัน เครื่องสำอาง หรือว่าเซลล์ผิวที่ตายแล้วบนผิวหนังของเรานะคะ จับตัวกันแล้วก็ไปอุดตันตามรูขุมขนต่างๆทำให้เกิดสิวหัวแข็งๆขึ้นมา ซึ่งส่วนใหญ่ที่พบนะคะ ก็จะเป็นบริเวณหน้าผากแล้วก็พวกคางกรอบหน้าต่างๆ บริเวณนี้ค่ะส่วนในวันนี้นะคะโมจะมาบอกวิธีในการกำจัดสิวอุดตันที่เป็นตุ่มนูนๆขึ้นมาทำให้ผิวหน้าของเราไม่เรียบเนียนนะคะ ส่วนจะใช้อะไรนะคะ ไปดูกันเลย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะนมสด ถั่วเขียว มะขามเปียก สำหรับวิธีการทำนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมถั่วเขียวกันก่อนเลย ถั่วเขียวนะคะ เราจะใช้ชนิดแบบผงนะคะ ซึ่งวิธีการทำเราก็ถั่วเขียวไปเข้าเครื่องบดนะคะ ปั่นให้ละเอียดหรือว่าจะเอาไปตำก็ได้นะคะ ให้เขาละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พอบดไปเรียบร้อยแล้ว ลักษณะของถั่วเขียวนะคะ ก็จะเป็นผงๆแบบนี้ค่ะ เอาละเอียดละเอียดเลยค่ะสำหรับผงถั่วเขียวนะคะ เขาจะทำหน้าที่เหมือนเป็นสครับนะคะ ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการขจัดสิ่งสกปรก ดูดซับความมันได้ดี แต่ว่าไม่ทำให้ผิวหน้าแห้ง และตัวนี้นะคะยังสามารถทำให้สิวอุดตันต่างๆเนี่ยหลุดออกมาได้ง่ายด้วย นี่นะคะ พอเราได้ถั่วเขียวแล้วก็พักทิ้งไว้ก่อน แล้วก็มาเตรียมขั้นตอนของมะขามนะคะ ซึ่งมะขามเปียกนะคะ เราจะแกะเอาแต่เนื้อของเขา แล้วก็แช่ลงไปในนมเลยนะคะ สูตรนี้เราจะต้องการให้มะขามเปียกเนี่ยค่ะ เขานิ่มๆนะคะ แช่ลงไปเลย สักประมาณ2ฝักก็พอค่ะ ประโยชน์ของน้ำนมนะคะ เขาจะมีกรดแลคติกที่สามารถช่วยทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ และนอกจากนี้นะยังมีไบโอตินวิตามินมากมายเลย ที่จะช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวนะคะทำให้ผิวของเราแข็งแรงแล้วก็นุ่มค่ะ หลังจากที่เราใส่มะขามลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ทิ้งให้ตัวมะขามเนี่ยเขานิ่มนะคะ สักประมาณ 10-15 นาทีก็ได้ค่ะนี่นะคะทุกคน ถ้าใครอยากจะให้ตัวมะขามเขาละลายไวนะคะ ก็ใช้ช้อนบี้บี้เขานะคะ เพื่อเร่งให้แบบไม่ต้องใช้เวลานานมาก นี่ค่ะ พอมะขามกับนมของเรา ละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็หาผ้าขาวบางหรือว่ากระชอนนะคะ มากรองอีกรอบนึง เพราะว่า ตัวมะขามนะคะ บางทีก็จะมีเปลือกของเขานะคะ ติดมาด้วย ถ้าเราไม่กรองนะคะ ก็อาจจะบาดผิวของเราได้ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผงถั่วเขียวลงไปค่ะ ผงถั่วเขียวเราจะใช้ประมาณ 2 ช้อนชานะคะ ใส่ไปเลยพูนๆได้ เพราะว่าเดี๋ยวผงถั่วเขียวตัวนี้นะคะ เขาก็จะละลายอีกนิดนึงนะคะ พอใส่ลงไปแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสครับในการกำจัดสิวอุดตันบนใบหน้าของเรานะคะ เดี๋ยวมนจะสครับให้ทุกคนดูนะ มาค่ะสครับหน้ากันเลยวิธีการนะคะก็ง่ายๆมากใช้มือเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ควักตัวสครับที่เราทำนะคะขึ้นมา แล้วก็โปะไปที่หน้าเลย นี่นะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วๆหน้าก่อนเลยตอนนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าตัวสครับที่เราทำไว้อะค่ะ เขาแห้งมากไปนะคะ ทุกคนสามารถเติมนมลงไปอีกได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราผสมลงไปแล้วอะตัวถั่วเขียวอะค่ะ เขาจะดูดซับนมนะคะทำให้ตัวผงถั่วเขียวเนี่ยค่ะนุ่มขึ้น นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราทาสครับของเราจนทั่วหน้าแล้วนะคะ เราก็ใช้นิ้วของเรานะคะ พยายามใช้นิ้วนางกับนิ้วกลางค่ะ นวดหน้าเบาๆค่ะ นี่นะคะ เป็นการนวดถูๆนะคะ ให้สครับของเขาเนี่ยเอาเซลล์ผิวต่างๆที่ตายแล้วให้หลุดออกไปนะคะ โดยเฉพาะบริเวณที่มีสิวอุดตันเยอะๆอย่างพวกหน้าผาก จมูกก็จะมีสิวอุดตัน สิวเสี้ยน สิวดำๆนะคะ แล้วก็คางบริเวณพวกนี้ค่ะ ที่เขาอุดตันเยอะๆนะคะ ก็ค่อยๆขัดๆถูๆนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะทุกคนสามารถเอาไปขัดตามคอหรือว่าผิวกายบริเวณที่หยาบกร้านหมองคล้ำได้นะคะ มนแนะนำว่าให้ทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ เพราะว่าถ้าเราแช่ทิ้งไว้นานตัวผงถั่วเขียวของเขาจะอืดแล้วก็จะแห้งมากเกินไปค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้มนก็ขัดหน้าจนทั่วเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการนี้นะคะ สามารถขัดแล้วก็ไปล้างได้เลย หรือว่าใครที่มีเวลาก็จะพอกทิ้งไว้แล้วค่อยไปล้างก็ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมนจะไปล้างให้ทุกคนดูเลยว่าผลลัพธ์หลังจากที่ขัดด้วยวิธีนี้เนี่ยหน้ามันจะว้าวขนาดไหนค่ะ โอ้ยทุกคนคะอยากจะบอกว่าหน้านี่คือมีความสะอาดแล้วก็เกลี้ยงเกลามากๆเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือหน้านุ่มมากนะคะ หน้านุ่มหน้าสะอาดนะคะ ผิวแบบใสขึ้นเลย สูตรนี้นะนอกจากจะช่วยขจัดพวกสิวอุดตันทำให้หลุดออกมาง่ายแล้วนะคะ ยังช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสหน้านุ่ม ผิวหน้าสะอาดหมดจดด้วยค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะหลังจากที่มนทำไปประมาณ 2-3 ครั้งนะ สิวอุดตันเมื่อก่อนนะคะ ที่แบบจะอุดตันตามบริเวณคางตรงนี้ค่ะกรอบหน้าต่างๆนะคะ เนื่องจากแพ้แมสหลุดออกมาแบบว่าไม่ต้องกดเลยนะทุกคนแค่แบบว่าลองเอามือดึงๆอ่ะทุกคนพวกสิวเสี้ยนสิวอุดตันต่างๆ ที่อยู่ตามเนี้ยคือหลุดออกมาเยอะมากๆเลยค่ะแล้วตอนนี้นะบริเวณตรงนี้ค่ะลูบไปแล้วแบบนุ่มมากๆนะคะ ลื่นไม่มีสะดุดไม่มีสิวอุดตันเหลืออยู่เลยค่ะมนแนะนำว่าให้ทำอาทิตย์ละ2ครั้งก็พอค่ะ เพราะว่าสูตรนี้เราใช้มะขามนะคะ ซึ่งมะขามเนี่ยเขาจะมีกรดจากธรรมชาติอย่าง AHA นะคะ ถ้าเราทำบ่อยไปก็อาจจะกัดหน้าทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยอักเสบหรือว่าได้รับอันตรายได้ค่ะ
มนแนะนำเลยสูตรนี้ work มากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมนทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยกิ้ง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 นะคะ เวลาที่มาลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนแล้วก็เข้ามาดูได้ก่อนใครค่ะสำหรับวันนี้มนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครอยากจะให้มนทำสูตรอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
นี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับสครับ สเตโล